ไม่หนูต้องรถยนต์แต่รถรถไฟอะกะ รถไฟอะ
ระวังตกนะ
ขนาดรถ
เอาเอา
ไฟอะ ขนาดแม่ถึงว่า
<laughs> ดีๆลูก
แม่ถึงบอกลูกไงแล้วทำไมแบบไปหาเอาวัน
เอ้า
ไปต้องไปอยู่เมื่อคืน
ดูมันดูมันลองหัว บิดออกชิมครีมจุ่มนมแม่งเลย
อัน
ไม่ได้
ถ้าครูบอกมันมากี่แมลงใช่ไหมลุงคิดขันเนาะสามชั่วโมงแล้วคิดว่ามาแล้วกินมันจะได้เจอ
สลิปได้
อืม
อ่ะขึ้นมา
เออนะแต่ถ้าลงทุนไม่ไป
ขั้นตูด
เอาขึ้นดีๆ กอดกอดคอ กอดกอดคอ ไปแล้ว
เอาแล้ว
ก็แบบ เขาเหมือนจ่ายไปแล้ว เออ
อ่ะถึงแล้ว ถึงแล้วลง
อันมันก็คู่อันมันบอกเข้าใจระบบประกันนี่คือแม่
เอาตูดออกจับตูดพี่เก่งเลย ลงตูดเลยอามีดทิ่มตูดเลย เอาเลย ไม่ได้เหรอ โธ่เป็นกูทิ่มไปแล้ว โอ้ยทิ่มกูทำไมเจ็บ <laughs>